สวัสดีครับเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้ก็ทำ Hyundai H1 นะครับ จากงานแค่อัปเกรดลำโพงคู่หน้า damp ประตูแล้วเปลี่ยนกล้องถอยหลังนะครับ กลายเป็นงานยาวเลยก็ไปอัปเกรดจอ Android ไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นรุ่น Deluxe 2024 ลูกค้าเพิ่งไปเอารถมานะครับ แล้วก็ตัวนี้แถมจอ Android มาให้อยู่แล้วนะครับ นี่แบบนี้ แต่ปรากฏว่ากล้องที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันไม่ชัดเลย ก็เป็นกล้องแบบธรรมดาทางเราก็อัปเกรดกล้องใหม่ใส่เป็น HD เข้าไป แต่ปรากฏว่าจอไม่รองรับนะครับ ไม่ขึ้นภาพไม่ขึ้นอะไรเลย ก็โทรคุยกับลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าเปลี่ยนเลยพี่ ตอนนี้ที่ร้านเราก็มีแต่สเปคแรม8นะครับ แต่เด็กจะขายเป็นแรม8เป็นหลัก ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยเป็น 9 นิ้ว Snapdragon 65 2.0 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จอ 2K 2000 คูณ 1,200 แท้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าการใช้งานกัน แอปพลิเคชันก็ติดตั้งให้ตามสไตล์ของที่ร้านเลยนะครับ ระบบเดิมตอนนี้เพิ่มเสียงลดเสียง control อะไรนะครับ ก็ใช้ได้ครบปลั๊กตรงรุ่นเก็บงานให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย ของเดิมเนี่ยที่แถมมาน่าจะเป็นไม่แน่ใจสเปคนะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ เรามี Netflix เวอร์ชันใหม่ให้ แต่ที่ลูกค้าใส่ล็อกอินของตัวเองเข้าไปก็ใช้งานได้นะครับ ผมมีแอปดูทีวีให้อยากดูทีวีดิจิตอลทีวีครับ เลือกเข้าไป ช่องโมโนเล่นได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง
นายฟังฉันมาใช่ไหม
เข้ากล้องถอยเสียงจะเบาให้นะครับ กล้องเป็นแบบใหม่ AHD นะครับ ชัดๆเลยแบบนี้ความละเอียด 720 นะครับ เปลี่ยนช่องก็แค่ back กลับ ช่อง 3แต่จอชัดๆแบบนี้เลย จอเป็น 2K นะครับจะมีช่องกีฬาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ back กลับไปดูนี่ มี Sport Channel สามารถ rerun ดูหรือดูไลฟ์สดก็ได้นะครับ กีฬาต่างประเทศ ต่างๆ มีเพียบเดี๋ยวนะ เปลี่ยนเน็ตนิดนึงพอดีว่าลูกค้าเมื่อกี้เชื่อมต่อโอเคเป็นเน็ตที่ร้านแล้วนี่นะครับ เราสามารถรับชมได้เลยนะฮะ หรือลิงก์อื่นนี่ก็มีลิงก์ทีวีอันหนึ่งสำรองไว้นะครับ ดูกีฬา ก็ดูพรีเมียร์อีกทีหนึ่ง
ช่วงนั้นก็เป็นโอกาส
ลิงก์นี้ก็จะไวเร็วนะครับ
กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก
Right, was on the left.
โอเค ดูแอปดูหนัง คุณไม่มี Netflix ไม่มี Disney ผมมีแอปดูหนังให้นะครับ เป็น Account Premium ด้วย กดปุ่มแดงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการไปเลือกในหมวดของ Movie ทั้งหมดเลย เราจะรันขึ้นมานะครับ หนังใหม่เก่าก็เขาจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ โอ้นาเนียบ้างอะไรบ้างนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถรับชมได้ รับชมได้จริงนะครับ ยิบมัน กดเพย์ รอโหลดสักครู่หนึ่ง ลองเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยน Wi-Fi เป็น 2.4 ดูซิ บางทีไอตัวเราเตอร์ผมบางทีมัน ตัว 5G ชอบนะครับ ตัว 2K นะครับ ปุ่มหน้าจอจะไม่มีแล้วคือเปิดไฟก็ dimmer ให้ เราปรับตั้งได้นะครับ แล้วสุดวางสุดนะครับ แบบนี้ กลางวันเราก็ปรับปิดไฟ ก็ให้สว่างสุดไปเลยนะครับ เปิดไฟแบบนี้ปิดไฟ สว่างสุด เดี๋ยวลองดูเรื่องอื่นสิ บางทีก็เป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ดูได้หมดดูได้ครบนะครับ หรือเป็นที่เราเตอร์ผมน่าจะเดี้ยงอยู่ตอนนี้ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับใช้ hotspot ตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ก็สล็อตซิมไว้ในเก๊ะ ก็จะมีตัวนี้ USB 2 ช่องมีสล็อตซิมให้ แล้วตัวเนี้ยถ้าเราต่อจอเพดาน ตัวจอมีพอร์ต HDMI output นะครับ เป็น onboard แท้ด้วย เพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปจะคมชัดมากๆ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ก็จะคงจะมาอัปเกรดเรื่องของจอเพดานเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถครอบครัวคันนี้ ตอนนี้เป็นที่เน็ตนะครับเราเตอร์ผมน่าจะ นี่พอต่อเป็น hotspot จากมือถือก็มาเลยนะครับ ประตูก็ damp ทั้งบานนะครับสองข้างประตูหน้า damp เต็มแผ่นแล้วก็เปลี่ยนลำโพงเป็นของ Recoil RL Series โอเคลูกค้าเป็น YouTube เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นเช่นไรบ้าง คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว นะเร็วไวนะคำสั่งด้วยเสียง ตัวนี้เป็นชิป DSP AKM นะครับ มีระบบ DSP จำ crossover ได้เดี๋ยวไปดูหน้ากัน นี่นะครับ มี crossover ตัดความถี่ได้นะครับ ข้างหน้าให้ความถี่เท่าไหร่ ตัวนี้ลำโพงเราลงได้ถึง 40 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ low pass เราตัดไปเลยครับถึง 20,000 อันนี้คู่หลังก็ตัดไปแค่ 6.3 นะครับ มี time alignment นะครับ ปรับตอนนี้เราเซตเวทีเสียงอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย ลำโพงตัวนี้ทำ mid bass ได้ดีนะครับเนี่ยเสียง mid bass มาเต็มๆเลย
ใจ หากปลายท้องฟ้าที่เด็ดรำไป ฉันเหมือน ใจจะขาดยังกังวล ใคร
เสียงแม่พิมพ์เพราะๆเลยนะครับจากลำโพง Recoil RL Series
เธอยังคิดถึงเธอ
เราได้กำลังขับที่ดีจากตัว front ตัวนี้นะครับ เป็นตัว CPU Snapdragon RAM 8 RAM 128 นะครับ chipset เป็นตัว AKM DSP
เคยได้รู้เธอเป็นไง
เข้ากล้องถอย ภาพตัดให้นะครับแบบนี้ เสียงเบาลงให้
ฉัน
ก็สนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec RAM 8 ตอนนี้ RAM 12 เราก็มีนะครับ หรือเป็น RAM 8 128 ตัวนี้ Snapdragon RAM 12 ก็เป็น UAS 7870 แล้วก็อัปเกรดลำโพง damp ประตูนะครับ เต็มบาน เปลี่ยนลำโพงคู่หน้าตัวนี้ก็ให้เสียงที่ดีขึ้นแล้วครับ ชุดอัปเกรดสบายๆอยากเพิ่ม sub box ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สนใจติดตั้งติดต่อในเอกครับ 0819876286 ตามนี้นะครับ ไปดูแฟนเพจ YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ Aek Racing Accessories พิกัดร้านนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลย Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณน้องเติ้งครับ มีรถกี่คันที่บ้านก็ให้เราดูแลนะครับ คันนี้เพิ่งออกมาใหม่ก็ให้เราจัดการเช่นกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ที่มีแต่เรา